เริ่มต้น part ด้วยการมาดูปุโระว่ายน้ำท่าหมา โอ๊ย <laughs> หวัดดีปุโระเป็นไงบ้างหืม ขนฟูเชียว ว้าว ปะเปียกไปทั้งตัวเลย แล้วก็ยังถูกมนุษย์เห็นเข้าอีก ท่าว่ายน้ำที่แสนตลกตลกของฉัน ถูกมนุษย์เห็นเข้าซะแล้ว ไม่เป็นไรปุโระฉันไม่ขำนายหรอก ฮ่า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 กุ๊กรูโอ้น้องเสียใจ ฉันไม่รังเกียจหรอก หรือว่าน่ารักดี น่ารักที่สุดเลยปุโระนะ จะไม่ได้ขำนายเลยจริงๆ อืม ขขอบคุณนะ อืม อ้าว นั่งลูบหางเล่น ฉันต้องการเวลาในการทำความสะอาดตัวเองซะก่อนน่ะ มนุษย์ มันไม่นานหรอกนะฉันสัญญา จริงๆนะ แน่ใจนะว่าไม่นานน่ะ ถ้าฉันเจอบอสในห้องต่อไปนายต้องมาช่วยนะเข้าใจไหม ฉันจะตามนายไป หลังจากจัดการกับหางที่เปียกชุ่มนี่เสร็จแล้วอ่ะ ถ้าหากนายเจอปัญหาแล้วก็เรียกฉันได้เลย แม้กระทั่งต้องลากหางที่เปียกแล้วก็หนักเป็นตันๆ ฉันก็จะตรงไปช่วยนายเดี๋ยวนี้แหละ โอเค เดี๋ยวฉันจะเรียกนายนะ ลูบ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 หางฉันนี่นุ่มจริงๆ อยากได้ผ้าเช็ดตัวหน่อยไหม เอ๊ะเอ๊ะไอ้ด็อกเตอร์เพี้ยนอย่างนั้นเหรอ โอ้ ไม่นะ มนุษย์ ไม่ต้องกลัวไปหรอกนะ ฉันไม่แย่งตำแหน่งนางเอกไปจากนายหรอก และฉันก็ไม่ทำอะไรเขาด้วย ครั้งนี้ก็แค่อยากจะมาคุยด้วยเท่านั้นเองนะ คุยกับฉันน่ะนะ อยู่ตั้งนานไม่คุย ใช่แล้วล่ะ แค่ขอให้ฉัน บอกอะไรบางอย่างกับนายแล้วกันนะ ถึงความเป็นจริงบางอย่าง ที่อยู่ตรงหน้าพวกนายทั้งสองคน อ่า มันเป็นการปูเรื่องก่อนเข้า Bad Ending สินะ ด็อกเตอร์เคนี่ต้องมาปั่นให้กินเราอีกแน่ๆ อ้าว สาวๆไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย ทำไมกัน อุตส่าห์เจอสาวริมสระว่ายน้ำ จะเข้าไปทักทายซะหน่อย มีกองของป้าอยู่เต็มไปหมดเลย เราหยิบปลาไปให้คุณนกไม่ได้เหรอ สวัสดีครับ เอ้า บินหนีไปซะแล้ว แต่อย่างน้อยก็มีสาวๆ ทำไมผมไม่ popular กับสาวในเกมนี้บ้าง คุณนก คุณนกไปแล้ว อันนี้ป้ายอะไร ห้ามว่ายน้ำเพราะมีฉลาม ครับ แต่ผมลงมาเดินแล้วขนาดนี้ไม่น่ารอด อ่า ถ้าจำไม่ผิดเราต้องปั่นไฟเครื่องนี้นะครับ ชึบ ระหว่างปั่นไฟก็จะมี survivor มาไล่ล่าด้วย อุ้ย นั่นผิดเกมแล้ว ตะเดิดตะเดิดพลังงานกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ได้เวลา save นะครับ แล้วก็มาหัวร้อนกัน จะว่าไปก็เอาละครับ วันนี้ผมไอโตะจะมาเล่นเกม Changed Special ใน part ที่ สิบเอ็ด ลืมเปิดคลิปเลย วันนี้เรามาเที่ยวห้องผลิตไฟฟ้าที่เป็นธีมสวนน้ำกัน พร้อมกับ Furry ฉลาม ได้เวลาสู้กับบอส อ่า บอสมันจะเหมือนเดิมไหม มาดูกัน แปลงเป็นปลาแล้วก็เหมือนเดิมเนาะ ว้าว มันจะต้อนเราจนมุม เอ่อ ผมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยฉากนี้มันจะคล้ายๆหมากรุกนะครับ เหมือนมันจะต้อนเราเข้ามาเรื่อยๆ เราต้องเดินหลบ เฮ้ยรอบนี้มีถังแก๊สด้วยว่ะ มันมาแล้ว อ่ะๆ ผมเดินไม่ดีเท่าไหร่ กูมีว่ายดักด้วยว่ะ ฉากนี้ดูยากขึ้นนะครับ ก่อนหน้านี้ไม่ยากเท่านี้ อ้าว เฮ้ย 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 โอ้ แล้วผมชน ชนแบบเกาๆ น่าเสียดาย อ่ะ รวมรวมร่างสองตัว เอ้ย มีนมด้วย อย่างน้อยก็ได้ดูฉากตายใหม่ อืม เซ็กซี่ไหมจ๊ะ <laughs> เออ ตอนแรกผมพูดว่ามันยากกว่าเดิมใช่ไหม ความจริงมันง่ายขึ้นนะครับ เหมือนเราจะหลอกฉลามไปชนถังแก๊สได้ แล้วฉลามที่ตามมาเนี่ยมันหัวโน แล้ว <laughs> แล้วก็หายไป เมื่อกี้กำลังจะพูดนั่นแหละ แล้วแบบเดินไปชนพอดี อดเลย มา เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง ผมจะพยายามเล่นให้ผ่านก่อนนะ แล้วค่อยเก็บฉากตายที่หลัง นะ เป็น challenge เล็กน้อย มาดูว่าตายกี่รอบ เจ้าหลามมานี่ มานี่ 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 เออ นั่นแหละ <laughs> ได้อยู่ ชืบ เฮ้ย เฮ้ย มันดัก แต่นี่ของใหม่ว่ะ ไม่เคยโดนดักมาก่อน อ่ะ ได้นั่งเล่นบนหางพี่หลาม อืม แช่สวนน้ำอย่างมีความสุข ในที่สุดผมก็ popular ในหมู่สาวๆแล้ว <laughs> เฮ้ย ผมชอบไอ้หลามตัว ตัวขวาบนน่ะ ตัวอ้วนๆน่ะน่ารัก อืม จริงๆจนถึงตอนนี้ผม enjoy กับเกมนะ ทุกคนชอบหาว่าผมหัวร้อน <laughs> พวกนายคิดกันไปเองทั้งนั้นแหละ ใครจะไปหัวร้อนกับเกมนี้ บันเทิงจะตาย สิ่งเดียวที่ไม่บันเทิงคือด็อกเตอร์เคตอนนี้ ไม่ค่อยชอบบทด็อกเตอร์เคเท่าไหร่นะครับ อย่างที่บ่นไปใน part ก่อนๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นถังแก๊ส เจ้าหลาม ชนถังออกซิเจนไปอือนั่นแหละ สมน้ำหน้า ซื่อบื้อจริงๆ เฮ้ยอ่ามันดักหน้า โอเค ถ้ามันมุดน้ำเราต้องหยุดเดินนะครับ ไม่งั้นโดนดักตายห่าแน่นอน โว้ว วู้เกือบโดน เจ้าหลาม ชนนี่ ปอง เออหัวแตก อ่า ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทางนั้น วุ้ยวุ้ยดัก ดัก แม่งดักสอง step <laughs> มันพัฒนา ไอ้ดักสอง step นี่ถือว่าร้ายจริง <laughs> มา ปึ๊บหลบ โอเค ต้องหลักหลอกฉลามมาโดนถัง มานี่คุณฉลามมานี่ เอ้ย นั่นแหละจมน้ำหน้า ปอง เฮ้ย ว้าว โอเค เฮ้ย ฝั่งนี้ เฮ้ยยุบสาม step เลยเหรอ ผมว่ามันร้ายจริง อันเนี้ย อ่ะอ่ะว่าไงหวัดดีครับ เจ้าหลามออกมาแล้ว เฮ้ย มันไม่ให้ซิกแซกผ่านว่ะ โอ้โห ว้าว ตาย รอดไหมเนี่ย รอดสิ รอดสิวิจุ๊บปุ๊บโกรธ โกรธ โกรธ หนุกดี หนุกดี โอ้แต่เมื่อกี้ใจหล่นไปตะตุ่มอะแบบนึกว่าไม่รอดแล้ว การได้ยืนบนพื้นแข็งๆอีกครั้งหนึ่ง แล้ววิ่งไปมาได้อย่างอิสระเนี่ย มันเป็นอะไรที่โล่งใจจริงๆเลยอ่าคุณเขย่าเท้าเพราะอยากจะเตะหัวฉลาม แล้วก็สลัดความเปียกออกไป อืมสวัสดีปูโระเราควรจะไป save ก่อนไหม ฉากนี้ก็เป็นอีกฉากหนึ่งนะครับ ที่มี moment กับปูโระเนาะที่ไปนั่งลูบหู ในเกมเวอร์ชันหลัก เพราะฉะนั้นเวอร์ชันนี้ขอลูบหำแทนได้ไหม หางนุ่มฟูอันใหญ่ปูโระกำลังหลับอยู่ปูโระหลับ อ้าว ปลุกเขาดีไหม หรือว่าไม่ปลุก ปลุกสิ ปุโระเออว่ะ ลืมเรียกปุโระเลย คุณทัชปุโระเบาๆ หืม กุกรู เอ๊ะ อ่ะ นี่ นี่ฉัน ฉันหลับไปอย่างนั้นเหรอ เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ฉันคลานไปมาในช่องลมนานมากๆเลยล่ะ ฉันก็เลยเหนื่อยจริงๆน่ะ ที่นี่ทั้งสบายแล้วก็อบอุ่น แถมยังมีเสียงน้ำเป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ อีก มันก็ ฉันก็เลยทนไม่ไหวน่ะ ก็เลยเผลอหลับไปสักพัก <laughs> มนุษย์ หน้านาย นั่นน้ำเหรอ หรือว่าเหงื่อกันแน่ มันเกิดอะไรขึ้นในตอนที่ฉันหลับไปเนี่ย อะไรนะ เรื่องทั้งหมดนั่นเกิดขึ้นเหรอ นี่ นี่นายไปฟัดกับฉลามโดยที่ไม่เรียกฉัน จะเจ๋งมากเลยล่ะมนุษย์ ฉลามพวกนั้นน่ะ ฉันนึกภาพไม่ออกเลยว่ามันเป็นอุปสรรคที่น่ากลัวขนาดไหน แต่ก็เป็นอีกครั้งที่มนุษย์สามารถผ่านมาได้อย่างไร้รอยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้ นายเนี่ยสุดยอดไปเลยนะมนุษย์ แต่ว่าในทางกลับกัน มันก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ปุโระหลับเต็มตื่นด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้และไม่มีประโยชน์อะไรเลย ฉันหลับไป นี่ นี่นายตัวสั่นอย่างนั้นเหรอมนุษย์ นายไม่เป็นไรใช่ไหม อย่าบอกนะว่านายไม่สบายน่ะ นายไม่ได้ใส่เสื้อผ้าด้วยนี่นา เดินไปไหนมาไหนในน้ำแบบร่อนจ้อนแบบนี้มานาน นายคงจะหนาวใช่ไหม อยากที่จะมานั่งข้างๆฉันหน่อยมา หางของฉันน่ะ อุ่นมากๆเลยนะ ปุโระพยายามจะอ่อยคุณ คุณอยากจะไปนั่งพักหน่อยไหม ได้เลย นี่ อืม เอ๊ะเนียนกอด <laughs> โอ้ฉากนี้เขาไม่ได้วาดใหม่เหรอ เราเราเล่นอะไรได้มากกว่านี้ไหม อ่า น่าแต่รูปหูเล่นเนาะ ไอ้สนุกสนุกเอาอีกเอาอีก อ่ารูป มีอาชีพเมนไหมรูปสิบที ไม่ปุโรไม่มีหน้าแดงมากเหรอรูปเยอะๆ อืม ปุโรมอง ปุโรหลับ ปุโรง่วงนอนและหลับตาลง นี่นะตื่นตื่นตื่นปุโรตื่นก่อน ห้องหน้าก็มีบอสนะ บอกว่าห้องหน้าก็มีบอสไง ปุโรสับประงกไปซะแล้ว คุณไม่อยากจะรบกวนเขา แต่ผมอยากกวน คุณยืนขึ้นแล้ววางหางปุโรลงที่เดิม เซ็งเลย บางทีผมก็อยากจะขี่หลังปุโรแล้วไปสู้กับบอสนะไอ้เนี่ย ฉันเห็นว่านายลืมตานะ นายแกล้งหลับใช่ไหม หางใหญ่นุ่มฟู เอาล่ะ กลับไป save กัน ผมจะแยกไฟล์ save ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะแยก ending ได้เนาะ หลังจากนี้ เราเข้าใกล้ bad end แรกแล้ว ผมแอบอยากเห็นเหมือนกันว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหม แบบให้มันน่าตื่นเต้นกว่าเดิม นี่แกได้ฟังที่ฉันพูดบ้างไหมเนี่ย อ่า ชัดเลยว่าด็อกเตอร์เคนี่ปั่นให้มากินเราแน่ๆ กินแบบแบบเข้าข้างหลังอะแกล้งทำเป็นหลับเพื่อหลบหนีจากความเป็นจริงไป ก็ไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นหรอกนะ ฉันไม่ได้มาเพื่อให้แกตื่นตระหนก ไม่ช้าก็เร็ว พวกแกทั้งสองคนจะต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจ ฉันอุตส่าห์เอื้อเฟื้อและก็ใจดี เสนอทางที่ดีกว่าให้ ถ้าหากแกทำตามที่ฉันพูด ฉันอาจจะช่วยมัน เข้าใจไหม อ่า อันนี้ด็อกเตอร์เคน่าจะหมายถึงว่า ถ้าปุโระทำตามด็อกเตอร์เคเนี่ย เขาจะไว้ชีวิตเราอะไรแบบนั้นเลย โอเค แกไม่ฟังที่ฉันพูดเลยสินะ แกอยากให้ฉันรับบทแก๊งล็อกเก็ตนักใช่ไหมอืมได้เลย แกจะเปลี่ยนชะตากรรมของมนุษย์ได้อย่างนั้นเหรอ แล้วแกเปลี่ยนชะตากรรมของตัวเองได้อย่างนั้นเหรอ ทั้งหมดมันก็ขึ้นอยู่กับแกแล้วนะ ลางไม่ดีอีกแล้ว อืม ฉันจะไม่ทรยศมนุษย์ อ่า น้องน่ารัก นั่นเสียงของปุโระหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้ผมหลุดโฟกัสเรื่องปุโระแล้ว ผมเห็นกางเกงที่น่าสนใจ อ่ะโอ้โห ปาร์ตี้สังสรรค์ มีหมึก มีหมา มีหลาม ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย น้องๆว่างั้นน่ะ อยากใส่กางเกงใหม่อ่ะ โอ้น่าเสียดาย ห้องเก่ายังใส่กางเกงได้อยู่เลย เรากลับไปหาปุโระไม่ได้แล้วเนาะ เอาล่ะ งั้นไปกันต่อ อืม ทำไมกางเกงในรุ่นนี้มันเต้าตุงตั้งแต่ตอนยังไม่มีคนใส่ แปลกจริงๆ หมึกที่ป้ายยังคงใหม่ๆอยู่เลย มันต้องเป็นหมึกของปลาหมึกแน่ๆ ผมว่าใช่ อืมเอางี้เลยล่ะ ฉากนี้ดูเหมือนเปลี่ยนวิธีสู้นะ อ่า มนุษย์ นั่นเสียงอะไรน่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ม มนุษย์ ฉัน ฉันจะไปช่วยนาย เดี๋ยวนี้แหละ อ่ะ อ้าว เจ้าพวกเทนตาเคิลมันบล็อกทางเอาไว้ ฉันจะทำยังไงดีอะ ปุโระเห็นเลื่อยตรงนั้นไหม หยิบเลื่อยนั่นมา แล้วปาดให้หมดเลย ช่องลมตรงนั้นจะพาไปไหนนะ บอกให้เอาเลื่อยมา ไม่ใช่ ฉันต้องลองดูหน่อยแล้ว ปุโร ใช้เลื่อย ใช้เลื่อย <laughs> แล้วปุโรก็มุดหนีไป เอาล่ะ เราอาจจะต้องถ่วงเวลารอปุโรหรือไม่ก็ทำอะไรสักอย่างนะ ฉันอยู่นี่แล้วมนุษย์ ก็ดีนะ เหมือนบทของปุโรรอบนี้คือมาช่วยเราจริงๆเนาะ ตรงนี้มีถังแก๊สอยู่ บางทีมันน่าจะช่วยนายได้นะ นั่นกางเกงใน ฉันจะโยนถังแก๊สข้ามไป มนุษย์ ฟิว อืม อย่าอย่าเอาแต่ยืนบื้อแบบนั้นสิมนุษย์ เร็วเข้า รีบผลักถังนั้นไป ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยนายออกจากที่นี่ ถ้าหากนายไม่รู้จะทำอะไรล่ะก็มาถามฉันได้เลย เตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับศัตรู อ่า ถังมันก็ดีอยู่หรอกนะปุโระแต่ว่าฉันอยากได้กางเกงนี่มากกว่านะ เอากางเกงให้หน่อยโว้วโยนมารัวๆเลยว่ะ อ่า เดี๋ยวนะ ผมว่าเขาให้เราเตะถังไปใส่ตัวนี้แน่ๆเลย ดูสิ ไอ้เรียบร้อย มีกล้องให้ส่องด้วย บึ๊บ สส่องได้เท่านี้เหรอ <laughs> วัดเฮ้ยนก อะไรนะเฮ้ยมมนุษย์ กางเกงในดิ้นดิ้นดิ้นเอ้ยเอ้ยปล่อยปล่อยฉันนะเจ้านกเอากางเกงฉันไปทำไมเนี่ย นี่มันอุจจาตาเกินไปแล้วอ้าว เออกลายเป็นหมึก <laughs> ทำไมฉากตายมันบันเทิงจังวะ <laughs> อีอย่างเนี่ย มันมันเป็นความผิดของฉันเอง ถึงปูโรจะเศร้าก็ตามแต่ผมบันเทิงมาก <laughs> เตะเอ้ยเรียบร้อยโดนไปตัวหนึ่ง เอ่อ แล้วไงเราต้องถ่วงเวลาเรื่อยๆเหรอ เราเตะถังขึ้นได้ไหม ได้อยู่เนาะ โดนเจ้าตัวเล็กที่ว่ายมา แล้วเราก็ต้องคอยระวังนกด้วย มันมาแล้ว เตะอึช อุ้ย เจ้าจิ้งจอกมา อัคคีสลาตัน เรียบร้อย เจ้าจิ้งจอก เฮ้ย มันหยุดไปเฉยๆแฮะ ตัวจิ้งจอกนี่เหมือนมีเกราะ ตัวนั่งเรือต้องเตะสองทีเนาะ ปึ๊บ อ้าวไม่โดน นี่แน่ จิ้งจอกข้างล่างมาแล้ว เตะ เอ้ย อ้าว ลงไม่ได้เหรอ ลงได้เท่านิดนึง เอ้ย อีกทีนึง นี่แน่ เตะซ้ำแล้วเฮ้ยกางเกงก็หลุด ปล่อย ปล่อยตู้ ปล่อยเออ ปล่อยดีมาก เจ้านกบ้า แกทำให้ฉันดูแย่ เอ้า อ๋อ ผมเข้าใจแล้วถ้าหาก จิ้งจอกมันมาถึงแบบสุดทางอ่ะ มันจะมุดมากินเราเลย เพราะงั้นเราต้องรีบเตะมันออกไป อ๋อ มันเป็นเหตุผลที่เราตายนะครับ ทั้งทั้งที่ดูเหมือนจะไม่โดนเนาะ พอเข้าใจวิธีเล่นแล้ว ประเด็นคือมีนกถ่วงเวลา ไปเรื่อยไปวันๆ โอเค เตะปุ๊บ โดนใช่ไหมเอ่ย แล้วเราก็ค่อยๆส่องกล้องดูว่ามันมาจากทางไหนเนาะ แล้วก็ไปเตะ เอ้ย เรียบร้อย มาแล้วไอตัวนี้ตัวร้ายตัวแสบเฮ้ยนกมา อืม เตะเอ้ย ตัวต่อไปมาเตะ เรียบร้อย ไม่ยากเท่าไหร่ ผมเกลียดไอตัวมีกล่องมากเลยตอนแรกมันดูน่ารัก จนกระทั่งมาเจอตรงนี้แหละไม่น่ารักอีกต่อไป ไป เอ้ย ไปอู้นก อ่ะอ่ะตัวใหญ่เหรอ อะไรนั่นน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งหยุดหยุดหยุด มันมีตัวมุดน้ำด้วยอ่ะ เราต้องเตะตอนที่มันขึ้นมาเหรอ โอ้โห อ่ะ ปุโระช่วยด้วยช่วยโยนโยนถังแก๊สขึ้นไปฝั่งนั้นบ้างดีมาก เตะเอ้ย แถวนี้ อืมไอตัวหมึกนั่นตัวแสบเตะ อ่าเรียบร้อย อืมเกมเพลย์ตรงนี้ก็มันดีนะของใหม่ <laughs> หีบสมบัติเหรอเฮ้ย หยุดหยุดหยุดก่อนเจ้านกบ้า เอานี่ไปของใหม่เอ้ย โอ้ขึ้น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 กระแทก อะไรนั่นน่ะตัวใหญ่กล้ามใหญ่เอา อ้าวตูตาย เหมือนตัวใหญ่มันไปขวางปุโระโยนถังแก๊สเหรอ <laughs> อะไรวะงง มันเป็นความผิดของฉันเอง อย่าง ผมสงสัยว่าเราเตะไปใส่ตัวตรงกลางได้บ้างไหมอ่ะ ไม่ได้เลยเหรอ โอ้ยไอ้นกบ้า ไอ้นกฉกกางเกงนี่มันเร็วมาก เฮ้ยอะไรนั่นน่ะ ไอ้หีบมาอีกแล้ว บ้าเอ้ย ไอ้นี่มันโดนอื้อหือ ไอ้นกบ้าอย่าพึ่ง ปล่อยตู แล้วไอ้นกมันต้องมาพร้อมหีบวะปล่อยดิเออแล้วระเบิดตุ้มไป เออนั่นแหละ เจอคลื่นยักษ์ถาโถมโหมกระหน่ำ ปุโระแล้วถังแก๊สนายอยู่ไหนได้โปรด ส่งถังมา อุ้ยมาแล้วสี่ถังด้วยกัน อ่ะอ่ะอันนี้ทำไงอ่ะ เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเตะอือตายไปดิตายไปดิ โอ้โหแล้วจิ้งจอกนี่ก็มาอีก ไอ้จิ้งจอกบ้าเออตอนแรกก็ดูน่ารักดี ตอนนี้ไม่น่ารักแล้ว เล่นไหนเล่นไหนโอ้ยหมึกมาอีก อ่ะมีตัวล่องหนด้วยอ่ะ เมื่อกี้โดนไหมอะผมไม่แน่ใจนะ ไอ้นกบ้าอย่าพึ่ง วู้ เตะ เออ โอ้โดนโดนโดนกล่องโดนกล่อง อาหยา อาหยาเฮ้ยเตะเอ้ย เอ้ย โอ้โห พายุหนักถาโถมกระหน่ำ เออเออไอ้ตัวมาแล้วไอ้ตัวอะไรวะน่ะตัวอะไรไอ้บอสห้องเก่าใช่ไหม เจอ tentacle มัดไปแล้ว อ่ะหมึกข้างบน ไอ้นกบ้าอย่าพึ่ง ปล่อยตูปล่อยเดี๋ยวนี้ไอ้นกเวียนนี่อืม อ่าฮะ เมื่อกี้เหมือนหมึกขึ้นมา ปุโระขอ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 นี่ขอนี่อ่าเตะเตะ โอ้โหแล้วกล่องมันไม่เปิดอ่ะ อันนี้ทันไหม เปิดแล้วเออ วู้ ไอ้หยา อะไรนั่นน่ะ ไอ้สีดำๆนั่นคืออะไรวะ ปุโระเร็วเข้าเอาถังมาเอ้ยเตะ เออ เฮ้ยไอ้นก มันเทิงเกินไปแล้วนะเกมเนี่ย ปล่อยตูปล่อยเออเออเฮ้ยเตะเออเออ เออ เตะมันทุกเลนที่เตะได้แล้วตอนเนี้ย อ่ะ ไป เลนนี้เลนนี้เลนนี้เออ หมดยัง หมดเถอะนะได้โปรด เฮ้ยมันมาเป็นทั้งทั้งทั้งเรือเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย อย่าง มียิงกลับด้วย <laughs> เอาคืนสู้สู้ปุโรสู้แล้วนั่นใครมายืนเก๊กวะน่ะ เฮ้ย มันมึนแล้วปุโรมันมึนแล้ว ยิง ยิงมายิงกลับเออ เตะมันปุโรเออ เอ้ย ไม่นะปุโรเราจะแพ้เราจะพ่ายแพ้ <laughs> ด่านนี้มันคืออะไรวะเนี่ย กูเดินผ่านได้ไหมไม่ได้เหรอ <laughs> วินาศสันตโลจัดด่านบ้านี่ อะไรวะ เอิม ว้าว อืมแล้วอันนี้ทำไงเนี่ย <laughs> อันนี้คืออะไรให้เราสู้ไปเรื่อยๆเหรอ อ่ะเตะอ่ะมึน มันมันเริ่มมึนมันเริ่มมึนเอาซี่ เตะมาเตะกลับเอาซี่เอาซี่ วิหลบหลบ เออยิง อ่ะอ่ะเอาจม <laughs> อย่างวะ ฉากนี้คืออะไรครับโอ้โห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 ผมหนีแล้วนะ อ้าวโดนโดนลาก อ่ะ ถือว่าผ่านแล้วใช่ไหม <laughs> อะไรไม่รู้บันเทิงจัดอะ <gasps> เหนื่อย เอาละครับก็สำหรับ Changed Special ใน part นี้ขอพักตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอ้เจอสองบอสติดๆแทบไม่ได้พักหายใจ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกับกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาด Changed ใน part ต่อไป ไว้ค่อยมาลุยกันต่อ นอกจาก Changed แล้วช่องของผมก็ยังมีเกมอื่นๆที่น่าสนใจอยากให้ติดตามดูนะครับ ไว้เจอกัน ขอส่องแป๊บแถวนี้มีอะไร ไว้เจอกันคราวหน้าครับ บ๊ายบาย